อ่ามาต่อกันในคลิปสามนะครับรถสับรถภูแลไปแล้วนะครับรถแห่ รถอ่าขายของนะครับ อ่า ย้ำสรุปอีกที อ่าก็คือว่า ธรรมาธิปไตยเนี่ยที่พระพุทธเจ้าให้มาเนี่ยเป็นการปกครองโดยใช้ความถูกต้องนั่นเองธรรมาธิปไตยความถูกต้องแล้วก็ประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลัก ไม่ได้เอาถูกใจพรรคการเมืองตามมติพรรคหัวหน้าพรรคไม่ใช่ที่นี่เอาความถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อประชาชน เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือการปกครองที่แท้จริงที่มนุษย์จะใช้กัน เราจะประกาศต่อเวทีโลกเราจะใช้ธรรมาธิปไตยในประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลกนะทีนี้ธรรมาธิปไตยนะมันมีโครงสร้างประกอบไปด้วย สองส่วนส่วนหนึ่งจะต้องมีผู้บรรลุก่อนบรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยนี่เองเนี่ยต้องมีผู้บรรลุก่อน ผู้บรรลุนั้นเขาจึงจะรู้คือจะรู้ว่าธรรมาธิปไตยสร้างอย่างไรทำยังไง นะเขาจะไม่มามาให้เหมือนพวกนี้ก็จะไม่มาให้เหมือนในพวกนี้โลกาธิปไตยก็ไม่เหมือนอันนี้ก็ไม่เหมือน แต่อันนี้เป็นของประชาชนนะเขาจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด นะทีนี้ก็ต้องมีผู้บรรลุผู้บรรลุจะออกเป็นกฎ เป็นหลักโครงสร้างต่างๆซึ่งประกอบด้วยนี่ไงฮะ นี่ฮะ นี่เนี่ยอันนี้นะ คือตัวระบอบใช่ไหมฮะแล้วระบอบจะอยู่ได้ระบอบอะใครคิดก็ได้แต่คิดแล้วทำยังไงให้มันอยู่ยาวอยู่นานเออแล้วคิดคิดแล้วทำให้ระบอบมันสามารถรันเครื่องได้ รันเครื่องได้ก็ต้องมีระบบเนี่ยต้องมีระบบมารันเครื่องนะ ระบบกับระบอบไม่เหมือนกันนะครับคนไทยยังสองคำให้คนไทยแยกแยกไม่เป็นนะฮะ ทุกวันนี้ยังแยกมันเป็นยัง ระบอบท่านเอางี้ผมพูดง่ายๆระบอบท่านไม่รู้หรอกไปถามไปถามตอนนี้ท่านก็ตอบไม่ได้ระบอบคืออะไรนะครับ อ่า ระบอบนะฮะอ่าระบอบคือ ผู้คือระบอบมันจะมีชื่อตามมาไงระบอบมันจะบอกว่าใครเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ยใครเป็นผู้ ได้อำนาจอธิปไตยอ่าอำนาจอธิปไตยมาใช้ใครเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอะ ระบอบนะอ่าทีนี้ถ้าคุณอยากอยากได้อยากเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยใช่ไหมคุณก็ต้องไปยึดระบบอ่าคุณต้องไปเอาระบบให้ได้ เอายกตัวอย่างง่ายๆเหมือน เหมือนนายก ทักษิณนั่นเองเขาอยากเป็นเจ้าของระบอบเขาต้องไปเอาระบบวิธีจะได้ระบบเขาต้องไปซื้อพรรคซื้อสสหมดก็ก็เท่ากับเขาได้สองดุลเพราะนายกมีหนึ่งดุลอยู่แล้ว มาซื้อสองพวกสองก็ได้หนึ่งดุลก็ได้สองดุลเพราะได้สองดุลก็บริหารประเทศสบายเลยนะ ออกกฎหมายกฎหมายอะไรก็ได้นะเนี่ยมันเขาพยายามทำแต่ว่ามันผิดหลัก ทำแล้วก็นั่นแหละทำแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านเมืองก็เพราะอย่างนั้นแหละมันผิดอย่าไปทำ <laughs> นะ นั่นแหละคือเจ้าของระบอบถ้าคุณอยากได้ ทีนี้เมื่อในฐานะผมเป็นผู้คิดระบอบไม่ใช่ผมผมไม่ได้เป็นผู้นักการเมืองไม่ใช่พวกบ้าอำนาจนะแล้วผมไม่ได้มาปกครองท่านด้วย ผมเป็น creator เป็นผู้สร้างเป็นผู้ออกแบบระบบระบอบให้ ดังนั้นในฐานะผมเป็นผู้ออกแบบระบอบผมก็ต้องออกแบบระบบให้เลยให้ไปเลยท่านจะได้ใช้เพื่อจะให้ระบอบมันทำงานได้ก็ต้องมีระบบระบบเป็นระบบใหม่เรียกว่าระบบสี่ฐานอำนาจมาแทนระบบรัฐสภาที่เราใช้เพราะระบบรัฐสภาไทยๆมันไม่ได้เรื่องที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะครับต้องมาใช้ระบบการปกครองใหม่คือระบบสี่ฐานอำนาจ แล้วมันเป็นของสภาบ้านอ่ามันทำเป็นสภาบ้านนั่นเองอ่าแล้วนี่คือระบอบ ทีนี้ระบบระบอบมันจะมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้เนี่ยมันจะต้องมีระบบการค้าอ่ามีระบบการค้ามามารองรับอีก ไม่งั้นมันรันเครื่องได้แต่ว่าจะรันเครื่องได้นานไหมวิธีจะรันเครื่องได้นานก็ต้องมีระบบการค้าเนี่ยอันนี้เป็นระบบการค้าพอเพียงยิซึม มาแทน capitalism อ่าเป็นระบบการค้าใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยมมาแทนทุนนิยมได้เลยก็ต้องมีมาตรฐานใหม่เลยครับ มีทั้งระบอบใหม่มีทั้งการค้าใหม่ แล้วก็มีประชาชนใหม่อีกเป็นประชาชนที่เป็นโสดาบันธิปไตยกับอนาคามีธิปไตยและสกทาคามีธิปไตย ส่วนใครจะเป็นอนาคามีธิปไตยนี่ก็เชิญนะครับจะมาเป็นรัฐบาล จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยมีอำนาจสามดุล ที่นี่จะประกาศรายชื่อผมจะประกาศรายชื่อไปสัก สิบสองชื่อนะคนแรก จารุพรเฮ้ยจารีพรจารุกรสกุลคนที่สองสุปจีสุพรรณธรรมคนที่สามนางงามจักรวาลไม่ใช่ นางงามฟ้าใส นางงามฟ้าใส คนที่สาม ชิดไพวัน คนที่สี่ผู้หญิงนี่ไอ้คนที่ห้า นึกไม่ออกยังยังไม่ออกนะอ่าผู้ชายผู้ชายผู้ชายก็ธรงขันทอง อ่า อ่าธรงขันทองแล้วก็ เสรีพิสุทธิ์นะ พลตำรวจตรีเสรีพิสุทธิ์นะแล้วก็ใครครับ อ่าหมอวรงค์อ่ะหมอวรงค์หมอที่สอบตกหมอวรงค์ <laughs> หมอวรงค์แล้วก็คนที่สามนี่ อ่า เป็นเด็ก เอาเป็นผู้ว่าธนาคารชาตินะ แล้วก็กับ อีกคนเป็นเด็กรุ่นใหม่พิริยะสมันทลักษณ์นะมาแล้วก็ อีกคนเป็นหม่อมหลวงกรกสิ เกษมกรกสิวัฒน์เกษมศรีอ่ะเชิญมา มานี่เป็นตัวอย่างที่จะเชิญมาเป็น ประธานปฏิวัติ คือมานี่เป็นนายกได้เลยนะเป็นเทียบกับนายก นายกรัฐมนตรีเลยที่นี่จะมีนายกรัฐมนตรีสิบคนนะเออ ธรรมาธิปไตยมีนายกรัฐมนตรีสิบคนในช่วงเปลี่ยนถ่ายในช่วงในช่วงแรกนะในช่วงช่วงแรกไม่แต่ตัวระบบจริงมีคนเดียวแต่ หมายว่าช่วงกำลังเปลี่ยนถ่ายเรากำลังจะเปลี่ยนไปใช้เนี่ยช่วงเปลี่ยนถ่ายที่มีรัฐบาลสามดุลเนี่ย ในรัฐบาลสามดุลอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เราจะมีนายกถึง สิบคนแต่ละคนมีอำนาจสามดุล อ่านายกสิบคนมากกว่ารัฐบาลสองดุลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลรัฐบาลใหม่ที่เรามีขนาดเนี้ย เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีแค่สองดุลแล้วไม่มีนายกคนเดียวแถมมีหน้าสองดุลมันประสิทธิภาพมันต่ำ มีมีนายกก็นายกแค่คนเดียว แล้วก็มีอะไร อำนาจดุลอำนาจของอำนาจธิปไตยก็มีแค่สองดุล มันเป็นประสิทธิภาพที่ต่ำมันตกยุคแล้วมันเวอร์ชั่นเก่ามันไม่ใช้ต้องมาใช้เวอร์ชั่นใหม่ของผมเนี่ย นายกมีตั้งสิบคนเออแต่แต่ละคนมีอำนาจสามดุลโอ้โหมัน เร็วแรงมันมันจึงรื้อล้างประเทศไทยได้ไงเขาต้องใช้รัฐบาลแบบนี้เขาไม่ได้ไปใช้รัฐบาลหน่อมแนมอย่างเงี้ยไหลไปตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบอันนี้อันนี้ไม่ไหลตามหกสิบนี่เลิกใช้หกสิบนะเนี่ยรัฐบาลเนี่ย เขามีของเขาเองเขามีมาตรฐานของเขาเองที่เรียกว่าสี่พิหลักนี่ไง เป็นมาตรฐานใหม่เนี่ยสี่พิหลักนี้มาแทนนะ เอาละนั่นคือโสดาบันธิปไตย ต่อมาพุทธคอสมิกนิกายคอสมิกก็คือเนื่องจากระบอบนี้เป็นระบอบการปกครองของศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางเราเอาแนวทางที่สามมาใช้คือธรรมาธิปไตยนั่นเองนะเมื่อเอาธรรมาธิปไตยมาใช้ปุ๊บมันก็จะมีพุทธนิกายคอสมิกเกิดขึ้น พุทธนิกายคอสมิกเนี่ยเป็นพุทธที่ อธิบายแบบโลกยุคใหม่อ่ะไม่ไม่ใช่แบบเก่าแล้วเป็นเป็นนิกายที่ไม่มีพระนะไม่มีพระ นะ มีแต่คฤหัสถธรรมเป็นผู้บวชจิตนั่นเองที่มาควบคุมดูแลอ่าและพุทธนิกายคอสมิกนี่ถือสามดุล ก็คือประเทศไทยแหละไม่มีผู้ภิกษุณีเพราะฉะนั้นพุทธบริษัทมีแค่สามพุทธบริษัทนั่นเอง ทีนี้พุทธบริษัทที่เป็นคฤหัสถธรรมชายหญิงนะเท่ากับถือสองดุลนั่นเองนะในการบริหารแล้วมีสองดุลอ่ามีสองดุลแล้วนะในการใช้อำนาจมีสองดุลเพราะฉะนั้น พุทธบริษัทสามสี่หรือ หรือคฤหัสถธรรมเนี่ย ทั้งชายหญิงเนี่ยนะ มีสองดุลนะนะจึงดูแลทั้ง ศาสนาจักรและดูแลทั้งราชอาณาจักรดูไปทั้งสองอันเลยทั้งสอง ทั้งสองอาณาจักรเลยนะนี่คือพุทธิกายคอสมิก รายละเอียดไปว่ากันอีกทีนะเอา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 ให้เห็นโครงสร้างนี้ก่อนแต่ละอันนี้มันต้องคุยกันเป็นเป็นวันเลยนะครับเป็นวันเลยนะครับเนี่ยนะนะอันนี้ให้รู้ก่อนว่าโครงสร้างประกอบด้วยนี่นะธรรมาธิปไตยประกอบไปด้วยผู้บรรลุ รัตนตรัยที่หนึ่งรัตนตรัยสองก็คือโครงสร้างก็เหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละครับผู้บรรลุนะผู้ตรัสรู้เนี่ยผู้บรรลุคือผู้รู้ผู้จะผู้จะผู้ตรัสรู้อำนาจอธิปไตยนะครับไม่ใช่ตรัสรู้จิตวิญญาณนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้จิตวิญญาณแต่ที่บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของท่าน ซึ่งทุกคนมีแต่ใช้ไม่เป็นทุกวันนี้ท่านก็ไม่ได้ใช้แต่ผู้ผู้บรรลุยังมาบอกว่าใช้ยังไงอ่า ก็ไปดูที่โครงสร้างเขาเป็นยังไงโครงสร้างก็คือนี่ไงเนี่ยท่านไปดูนี่แล้วท่านก็จะรู้ว่าเอ้ยระบอบเป็นยังไงเฮ้ยระบบเป็นยังไงเฮ้ยจะโหวตยังไงโหวตเพื่อตำบลเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วท่านก็เลือกเอาจะเป็นโสดาบันทิปไตยหรือจะเป็น สกทาคามีหรืออนาคามีก็ท่านไปเลือกเอาแล้วการค้าทุกคนก็ไปค้าขายแล้วก็ได้ทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้านจากเนี้ย ท่านเป็นคนนำเงินเข้าประเทศเองสิบล้านยี่สิบล้านอยู่ตรงนี้ไปดูว่าเป็นยังไง พุทธิการสนิทเป็นด้านจิตวิญญาณ เราจะประกาศ จี ดี เอส ไม่ประกาศ จี ดี พี ประกาศทำไม จี ดี พี เพราะประชาชนมีทุนหมดแล้วประชาชนเป็นนักลงทุนอ่ะ ไม่ต้องประชาชนศึกษาเองไม่ต้องมาประกาศ จี ดี พี ให้รู้หรอกอ่า แต่ก็ประกาศก็ดี <laughs> หมายว่ามันไม่จำเป็นอ่ะแต่เราจะมาเน้นตรงนี้เราจะเน้นในพุทธนิกายคอสมิกเน้นจิตวิญญาณความสุขมวลรวมเราจะไม่เน้นผลิตภัณฑ์มวลรวม เน้นความสุขมวลรวมนะ เพราะเพราะระบบ เพราะระบบการค้านี่มันมันทำให้ประชาชนโอ้โหมันมันดีกว่า จี ดี พี อ่ะการค้านี่ดีกว่าประกาศ จี ดี พี อ่ะ เอาละท่านเข้าใจแล้วธรรมใจประกอบด้วยเนี่ยรายละเอียดไปดูข้างในนะคราวนี้ก็มาถึงอันบล็อกต่อมานะครับ บล็อกต่อมานี้ก็จะบอกว่า บล็อกนี้จะบอกว่าลิขิตของประเทศมันมีสองสองสายนะสายหนึ่งเป็นลิขิตแห่งชาติโดยพระอริยสงฆ์เจ้าคือพระพุทธโฆษาจารย์ลำไยนั่นเองนะ เขาเขาลิขิตให้มาตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยานะ จนกระทั่งมาถึงยุครอสิบเนี่ย อ่ะเนี่ยตอนนี้เรามาถึงแล้วบัดนี้เรามาถึงแล้วนะที่จะต้องเปลี่ยนนี่ไงถึงจะบอกว่ามันถึงเวลาไง ถึงยุคสมัยถึงรอสิบนี่ต้องเปลี่ยนตามลิขิตชาตินี่ไงลิขิตชาติเขามีนี่ไง ลิขิตชาติอันที่หนึ่งอันดั้งเดิมเนี่ยเป็นลิขิตแห่งชาติของพระอริยสงฆ์เขาลิขิตอยู่ ประเทศเดินไปตามนี้แหละเมื่อถึงยุครอสิบทำไมทิ้งเก่าทิ้งเก่าติดตั้งใหม่เนี่ย ส่วนลิขิตอีกอันนึงมันมาแทรกซ้อนมันเป็นคณะราษฎร มันมายึดรอเจ็ดแล้วมันก็แทรกซ้อนสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้เป็นของปลอมนะของของของแทรกซ้อนขึ้นมาอ่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มันเป็นสายคณะราษฎรเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการเนี่ยเนี่ย มันเป็นลิขิตโดยรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญ สายเผด็จการของคณะราษฎร มันผลิตมามันมันทำมามันมันมันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้มาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า จนถึงยุครอสิบมันต้องจบอ่าอันนี้ต้องจบนะฮะ ต้องจบในยุครอสิบเพื่อเกิดใหม่ไงนี่ไงมันก็จะเป็น มาบล็อกนี้บล็อกได้เวลายุบเก่าทิ้งทิ้งไปเสียเพื่อติดตั้งของใหม่ แล้วมาที่ถูกกาลเทศะพอถึงยุครอสิบมันต้องเกิดไงเพราะมันยุคสกาวิไลติดตั้งของใหม่มันมาถูกกาลเทศะแล้วตอนเนี้ย นะทีนี้กาลเทศะเราก็มาดูว่า ลิขิตของรัฐธรรมนูญตามกาลเทศะคือนายกตู่ต้องยุบสภาในวันนั้นวันนั้นเดือนนั้นเดือนนี้ก็ยุบไปแล้วแล้วก็จัดให้เลือกตั้งไป ใช้เวลาเดือนครึ่งจัดแล้วจึงจัดเลือกตั้งก็ได้ทำไปแล้ว พอเลือกตั้งจะได้รัฐบาลใหม่ก็เป็นรัฐบาลแค่สองดุลก็เกิดขึ้นแล้วในนี่ไงนะอ่าก็เกิดขึ้นแล้วนะเสร็จแล้วก็เต้นเสร็จแล้วก็รัฐบาลใหม่ก็เต้นไปตามรัฐธรรมนูญหกสิบลิขิตต่อไปอ่ะก็คือวนวนอยู่ในเนี้ยเนี่ยจะไปเจอกับดักใหม่ข้างหน้ายังไม่รู้อะไรแล้วก็วนต่อไป อ่าแล้วก็เป็นทีใครเป็นทีของพวกเจเลผู้ในทุนเป็นใหญ่ก็อันนี้คือขึ้นสูง พอ ตีกันทะเลาะกันไม่เข้าท่าประชาชนเหม็นขี้หน้าประชาชนเอือมประชาชน มันก็ลงมาอีก ลงมาอย่างเงี้ยอ่าไอ้นี่ไอ้นี่ก็ขึ้น นะมันจะเป็นอย่างเงี้ยสลับกันอยู่ในประเทศไทยมันจะมีรัฐประหารอยู่อยู่เป็นระยะระยะเพราะมันเพราะอะไรเพราะมันมาใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนี่ไง มันเป็นลัทธิที่ผิดทำไมคุณไม่ใช้ลัทธิ บ้านมหาอำนาจล่ะเพราะที่นี่เขาใช้ธรรมาธิปไตยอ่ะเออเขาไม่ใช้รัฐธรรมนูญนะเออเขาไม่ใช้รัฐธรรมนูญนะเขาใช้มาตรฐานชั้นสูงนี่ไงเขาใช้สี่พิหลักเป็นมาตรฐานในกับเพื่อนเนี่ยมันมีทั้งระบบระบอบเห็นไหม มีทั้งประชาชนบริหารประเทศเองกดมือถือบริหารเลยเนี่ยเห็นไหมมีระบบการค้าใหม่โอ้เห็นไหมมีเวลาโอ้มีเวลาเยอะแยะเลยจิตวิญญาณ ดีเด่นสูงส่งโอ้อยู่อยู่ในในมาตรฐานใหม่ดีกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลิกไปพึ่งพึ่งพิงแอบอิงกับพวกเผด็จการที่มันคือเสือนะ ท่านก็ต้องมาหรือนี้เสือมาเจอพวกนายทุนก็เป็นจระเข้อีกมันไม่ไหวมันทั้งสองอันไม่ไหวเพราะฉะนั้นประชาชนต้องมาตรงกลางแล้วก็มองไปข้างบนก็จะพบว่าอ๋อธรรมะใจตรงนี้เองท่านก็เดินหน้ามุ่งหน้าไปเลยมุ่งหน้าไปเนี่ยนะก็จะได้การปกครองแบบมนุษย์ปกครองมนุษย์ผู้ประเสริฐก็ปกครองก็เป็นธรรมาธิปไตยนี่ประกอบไปด้วยธรรมาธิปไตยประกอบด้วยนี่นี่ถ้าก็ทำตามเนี่ยเลือกเอาจะเป็นโสดาธิปไตยหรือสกทามิไตยหรือนาธิปไตยก็เลือกเอาเออเลือกเสร็จแล้วก็มาดูนี่ อ่ามันเป็นลิขิตประเทศใช่ไหมตอนนี้มันมีลิขิตแล้วมาดูมันมันมันซ้อนอยู่มันถึงเวลามันต้องจบยุคนี่ไงถึงรอสิบมันต้องจบจบแล้วนะพอใช้มาตั้งเก้าสิบปีมันก็จบได้แล้วส่วนนี้เป็นลิขิตแห่งชาติเขาใช้ไปจนถึงรอสิบเหมือนกัน ก็จะหมดเหมือนกันเสร็จแล้วก็จะมีต่ออีกก็จะมีของพระพุทธาจารย์ตุพลรังสีบอกมียุครอสิบเอ็ดสิบสองยังมีไม่ใช่มีแค่รอสิบ มีไปอีกรอสิบเอ็ดสิบสองแล้วประเทศไทยมีสถาบันกษัตริย์ไปตลอดกาลยกตัวอย่างรอสิบเอ็ดก็คือยุคไทยมหารัฐก็เป็นรัฐใหญ่ก็จะรวมลาวเขมรพม่า ส่วนยุครอสิบสองก็เป็นไทยจักรพรรดิราชนั่นคือประเทศไทยมีชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกเลยเหมือนอังกฤษมี อะไรนะ พระอาทิตย์ไม่ตกดินอ่ะของเราก็จะมีเหมือนกันพระอาทิตย์ไม่ตกดินแต่เป็นกลุ่มชาติที่เป็นชาติสมาชิกใน อ่าในกลุ่มการค้าเนี่ยกลุ่มการค้าพอเพลงจิซึมเนี่ยเออเนี่ย นะมันจะอยู่ทั่วโลกเลยเราจึงเป็นจักรพรรดิราชได้ไงตามยุคเราสิบสองอ่ะที่นี่ออกแบบไว้ ออกแบบจากรัชกาลที่สิบส่งลงส่งลงไปยังสองรัชกาลคือสิบเอ็ดสิบสองนั่นเองที่นี่ออกแบบนี้นะฮะเอาละแต่ก่อนอื่นเราต้องทิ้งก่อน ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี่แหละได้เวลายุบเก่าเก่าก็คือประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเป็นของเก่า อย่างเมื่อวานก็เก่าแล้วไงถูกไหมวันนี้เป็นวัน วันปกติวันปัจจุบันใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้วันวันเนี้ยวันปัจจุบันก็จะกลายเป็นของเก่า ยุบยุบได้เวลายุบเก่าก็คือยุบประเทศไทยปัจจุบันนี้แหละครับนะทิ้งไปเสียอย่าได้อะไรอาวรณ์เราอยู่มาเก้าสิบปีพอเบื่อแล้ว มันจะเป็นการทำตามกาลเทศะ ก็คือรัฐธรรมนูญปีรัฐธรรมนูญไอ้ตามลิขิตรัฐธรรมนูญของนายกตู่ก็ทุกอย่างก็เป็นไปหมดแล้วเดินไปหมดแล้วกำลังจะเดินต่อ แต่คราวนี้เมื่อนายกตู่ทำไปแล้วลิขิตรัฐธรรมนูญได้ทำไปแล้วก็ถือว่า เขาเดินเขาเขาก็ต้องเดินปกติก็ปล่อยเขาเดินไปอันนี้ปล่อยเขาเดินไปเขาทำงานตามรัฐธรรมนูญมันลิขิต รัฐธรรมนูญปีศูนย์ลิขิตก็ปล่อยให้พวกนี้พวกรัฐบาลใหม่มาทำงานไป แต่ประชาชนน่ะ จะมาทำการเมืองโลกคราวนี้คราวนี้ถึงทีประชาชนยุบ คือนายกตู่ยุบ ยุบแล้วก็ได้รัฐบาลใหม่ใช่ไหมเออแล้วก็เดินตามรัฐธรรมนูญไป ที่นี่ก็ยุบเหมือนกัน ยุบไทยปลอมด้วยไทยปลอมอ่าแล้วก็ได้รัฐบาลสามดุลอ่าก็จะทำการเมืองโลกต่อไปนะมันมันยุบเหมือนกัน มันเป็นการรัฐเทศะที่ต้องทำอ่ะไอ้นี่ทำตามรัฐธรรมนูญไงรัฐบาลตู่ทำตามรัฐธรรมนูญก็ทำไปแล้วเลือกตั้งไปแล้วมีรัฐบาลแล้วเออ แล้วก็จะจะกำลังจะเดินต่อไปเนี่ยก็ปล่อยเขาเดินไปก่อน เดินไปก่อนคราวนี้คราวนี้ก็ถึงทีประชาชนละ เพราะเพราะมันมันทำสำเร็จแล้วไงมันมีรัฐบาลใหม่ก็จบแล้ว ขณะที่ผมพูดที่นี่วันที่แปด แปด กันยานะก็ยังไม่แถลงไอ้นโยบายอ่ะ อ่าแต่ที่นี่แถลงเลยที่นี่ประกาศเลยนี่ไง ผม นี่คือนี่คือนโยบายที่นี่ใช้ธรรมาธิปไตย ประกาศใช้ธรรมาธิปไตยแล้วก็ ใช้สี่พิหลักเนี่ยนี่คือนโยบายไปดูไปแตกออกมาจะมีนโยบายอยู่นี้เต็มไปหมดเลยสิบปฏิวัติอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยอ่าประกาศ นโยบายตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว อ่ามาถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อรัฐบาลตู่ทำตามวิกฤตรัฐธรรมนูญรัฐบาลตู่ได้ทำไปแล้ว เลือกตั้งไปแล้วมีรัฐบาลเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ ภารกิจเขาภารกิจเขาสมบูรณ์แล้วไง ต่อมาก็เป็นภารกิจของประชาชนละอ่าเป็นภารกิจของลิขิตแห่งชาติแล้ว ผมก็มาบรรยะผมก็มาเป็นผู้บรรลุเหมือนกันมายุบเหมือนกัน ตู่ก็ยุบสภา ผมเนี่ยยุบประเทศไทยปลอมเออประเทศไทยปลอมประเทศไทยปลอมประกอบด้วยอะไร หนึ่งรัฐธรรมนูญปลอม ที่มันบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะ เราไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญมันเขียน เขียนโกหกเขียนหลอกลวงมันไม่ใช่ของจริง เรายังไม่ได้เป็นเลยยังไม่เคยเกิดเพราะนั้นมันจึงทำให้ เป็นประชาธิปไตยปลอม แล้วมันทำให้การเมืองเป็นการเมืองปลอมๆประชาชนจึงถูกหักหลังไงเพราะการเมืองมันปลอมมันถูกหักหลัง แล้วมันผสมพันธุ์กันเองเป็นพันธุ์ใหม่เนี่ยแล้วมันก็วนกันอยู่เนี่ย เออเนี่ยเนี่ยท่านมันอยู่เนี่ยมันใช้รัฐธรรมนูญผิดมันจึงเป็นอย่างนี้มันจึง น่าเกลียดอัปลักษณ์เพราะนั้นประชาชนเลิกเลิกใช้พวกเดรัจฉานมันอยู่ชั้นเดรัจฉานเนี่ยท่านเลิกท่านขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาสู่เนี่ยมาทำอธิปไตยเลยมาใช้นี่ ใช้สี่เป็นหลักฐานอันนี้สง่างามแล้วเราทำการเมืองโลกก็เราทำเราประกาศอันนี้ต่อเวทีโลกเลยเนี่ยทำการเมืองโลกเลยเนี่ยนะ เอออย่างเงี้ยนั่นนะเขาเขาเข้าใจนะทีนี้ผู้บรรลุเขาจะมาเขาก็ต้องมาประกาศยุบไทยปลอมนี่ครับเพราะว่าประชาธิปไตยปลอมการเมืองก็ปลอมเสร็จแล้วมันทำให้คนไทยเป็นคนไทยปลอมเพราะแตกแยกเป็นสีเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นหนุนคนนั้นไปแห่นายกคนนั้นนี้คือปลอมหมดอ่ะแล้วใครไปคิดจะไปเลือกตั้งคนไทยตัวปลอมหมดเพราะคนไทยตัวจริงเขาไม่มีเลือกตั้งนะครับ ที่นี่ไม่มีเลือกตั้งนะครับเออคุณเป็นโสดาบันคุณเป็นไปเลยบริหารประเทศเองเลยคุณเป็นสกทามีคุณก็ ขับเคลื่อนประเทศไปเลยเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งระบบมันเดินมันรันได้เลยเออไม่ต้องไปเลือกตั้งเพราะฉะนั้นใครคิดจะมีเลือกตั้งไปแห่พรรคโน้นพรรคนี้คุณยังเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นะครับจำไว้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถูกยุบคำว่าคำว่ายุบไทยปลอมมันยุบสี่ปลอม หนึ่ง ไอ้ระบอบประชาธิปไตยปลอมสองการเมืองที่ใช้มันนี่ politics มันก็เป็นของปลอม อ่ะสามประชาชนที่แตกแยกเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นสีเป็นกลุ่มเป็นอะไรก็เป็นคนไทยตัวปลอมยังคิดจะไปเลือกตั้งเลือกตั้งอีกคือคนไทยตัวปลอม นะปลอมอันที่สี่ไอ้สามอันนี้มันทำให้อันที่สี่ปลอมก็คือประเทศไทยปลอมเพราะฉะนั้นผู้บรรลุจึงมายุบไทยปลอมเนี่ยยุบไทยปลอมเข้าใจนะ ยุบไทยปัจจุบันนี่แหละเพราะมันต้องยุบทิ้งไงทิ้งเนี่ย เมื่อประกาศยุบปุ๊บ ที่นี่ใช้เวลาสามถึงเจ็ดเดือนเพราะว่าใช้สูตรพระเจ้าตากกู้ชาติแล้วก็ สร้างราชธานีใหม่พระเจ้าตากใช้เวลาเจ็ดเดือนแต่ที่นี่จะเอาครึ่งหนึ่งเราอยู่ยุค เอ ไอ มันควรจะเร็วกว่านี้ก็ควรสามเดือนหนึ่งไตรมาสแต่ถ้าว่าเอาเร็วกว่านี้ก็ เดือนครึ่งก็ได้เนี่ยก็เหมือนก็เหมือนในยุคตู่เดือนครึ่งเขาก็ ทุกคนก็เอาบัตรประชาชนไปเลือกตั้งใช่ไหมที่นี่เหมือนกัน ท่านก็เอาบัตรประชาชนไปส่งใบแสดงเจตจำนงสี่สิบล้านเสียงท่านก็ส่งมาสี่สิบล้านเสียงส่งมาปุ๊บก็จะได้รัฐบาลสามดุลเกิดเลย ก็จะไปใช้มาตรฐานใหม่เลยเนี่ยเป็นอย่างนี้ส่วนรัฐบาลใหม่ตรงเนี้ยที่เกิดสองดุลเนี่ยพอเจอรัฐบาลใหม่ที่ประกาศด้วยสี่สิบล้านเสียงอ่ะ อ่าก็ต้องบอกว่ารัฐบาลใหม่ได้มากี่เสียงแล้วตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยตัวรัฐธรรมนูญมันได้มันไม่กี่เสียงรัฐธรรมนูญมันเกิดจากสิบหกล้านเสียงประชาชนเป็นคนให้เกิด แล้วประชาชนก็ต้องให้ตายเพราะเป็นคนให้เกิดประชาชนก็ให้ตายเรื่องปกติเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญปีหกสิบเตรียมตัว expire เตรียมตัวหมดอายุทีนี้รัฐธรรมนูญใหม่ที่เกิดจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็ต้องหมดไปด้วย นะเพราะประชาชนประชาชนไม่ได้ทำอะไรไม่ไปด่าไปว่าไปไล่รัฐบาลใหม่แม่เลย ประชาชนเพียงแต่บอกว่าประชาชน มันถึงกาลเทศะถึงยุครสิบที่จะต้องเป็นไปตามลิขิตแห่งชาติต้องติดตั้งของใหม่ทิ้งของเก่าก็โดยการนี่ไงได้เวลายุบเก่าทิ้งใหม่ก็ ทิ้งรัฐธรรมนูญเราไม่ใช้ละเพราะไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเนี่ยมันเกิดประโยชน์แต่ผู้พรรคการเมืองแต่ไม่เกิดประโยชน์ประชาชนประชาชนไม่ใช้บริการทั้งตัวแทนทั้งทั้งรัฐธรรมนูญประชาชนไม่ใช้แล้วมันหมดยุคพอถึงใช้มามันก็เป็นสิ่งที่มีผล มีฤทธิ์มีเดชแค่เป็นรัฐบาลสองดุลเออมันแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็เป็นรัฐบาลมีนายกแค่คนเดียวมันแก้ไม่ได้อันนี้มีนายกตั้งสิบคน สิบคนแถมมีอำนาจสามดุลมันจึงรื้อล้างประเทศไทยได้แล้วก็สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจได้ต้องใช้รัฐบาลสามดุลเท่านั้นรัฐบาลนี้แก้ปัญหาไม่ได้รัฐบาลนี้รัฐบาลนี้แบบไหลไปตามน้ำอ่ะไหลไปตามระเบียบสุริขิตก็ไปเรื่อยไหลไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรไหลไปก็คือไหลไปเงี้ยอยู่ในกับดักไหลไปเจอกับดักข้างหน้าไม่รู้จะเจออะไร แล้วก็ออกจากกับดักได้ก็กลายเป็นวนในเขาวงกตก็เดินต่อไปอีกก็ไปติดกับดักวนอยู่เงี้ยไอ้นี่ก็แกว่งกันอยู่เงี้ยเออมันพอทันทีเลิกใช้เอามันออกแล้วเอาฐานเหลี่ยมมาตั้งปึ้งมันจะแข็งแรงทนทานเลยเออมันจะทนทานไม่มีโยกเยกอีกแล้วเข้าใจนะผมอธิบายคงจะเข้าแจ่มแจ้งแล้ว นะ ทีนี้มาดูบล็อกต่อมา หมายกำหนดการ อ่าก็มีหมายกำหนดการว่าเออวันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ย ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงประกาศแล้วรัฐธรรมนูญปีศูนย์ก็จบเอออย่างที่บอกเมื่อกี้ประกาศรัฐธรรมนูญปีศูนย์ก็จบไปเลยนะเนี่ย รัฐธรรมนูญปีศูนย์ก็จบในพวกพวกรัฐบาลใหม่ก็หายไปตามรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับอ่าแล้วประชาชนจะได้สามหมื่นหก อ่าอันนี้เงินสดนะสามหมื่นหกประชาชนได้สามหมื่นหกได้อย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน ไม่จำกัดว่าต้องสี่กิโลอะไรเงี้ยภายในหกเดือนไม่ต้องท่านได้เงินสดเลยสามหมื่นหกอันนี้นะฮะอ่า อันนี้วันที่สองมีนาก็กำหนดเป็นวันชาติใหม่ได้นะแล้วก็วันรำลึกถึงรอเจ็ดทำไมต้องรำลึกถึงรอเจ็ดแล้วทำไมวันที่สองมีนาต้องเป็นวันชาติก็เพราะวันนี้เป็นวันที่รอเจ็ดสละราชไงท่านจึงได้อนาธิปไตยอ่ะเนี่ยประชาชนจึงได้อนาธิปไตยไงเมื่อได้แล้วท่านก็มาอัปเดตตัวนี้ฮะอัปเดตเป็นนี่ เป็นโสดาบันธิปไตยออกจากอนุบาลธิปไตยได้แล้วออกจากอนุบาลธิปไตย มาเป็นโสดาบันธิปไตยหรือจะเป็นสกทาคามิไตยหรืออนาคามิไตยก็แล้วแต่ท่านนะ อันนั้นอันนั้นท่านท่านต้องวันที่สองเนี่ยทำให้ท่านได้ท่านจึงต้อง ต้องเป็นวันชาติเพราะเพราะเพราะคนไทยมามาบริหารประเทศเองไม่มีรัฐบาลรัฐบาลเลยไม่มีรัฐธรรมนูญไม่มีรัฐบาล มีแต่ประชาชนนะ อ่าปกครองประเทศเองเป็นเป็นมุขฝ่ายปกครองเพราะฉะนั้นวันชาติก็ต้องประชาชนในพวกคนกำหนดชาติใหม่ขึ้นมาแล้ว อ่ะอัน อันอันเพื่อรำลึกถึงรอเจ็ดที่รอเจ็ดเขาสละราชแล้วก็เขียนพระราชเลขาไว้ให้ ยกให้ประชาชนก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วแต่ประชาชนไม่ได้ใช้คราวนี้ประชาชนมาใช้ก็จึงจึงส่ง จึงส่งเอ่อใบแสดงเจตจำนงมาสี่สิบล้านใบไงไปประกาศที่หน้าพระบรมรูปรอเจ็ดนั่นเองนะครับ เมื่อประกาศในวันที่สองมีนาประชาชนก็จะได้สี่ล้านถึงสิบล้านเนี่ย วันที่แปดเนี่ยไม่ควรจะได้สามหมื่นหก ก่อนวันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยวันพระเจ้าตาก สามหมื่นหกควรจะได้ก่อน แล้วต่อมาวันที่สองมีนาควรจะได้สี่ถึงสิบล้านตามมาเป็นลำดับอันนี้หมายถึงการที่วางไว้นะแต่ถ้ามันไม่ไม่ตรงก็ยืดได้หมายว่ามันยังยังยัง ยังทำอยู่อย่างนี้แต่เป็นวันที่มันอาจจะเปลี่ยนได้วันเดือนเปลี่ยนได้นะไม่ว่าอะไรกัน มาดูนี่ ต่อมาพักบ้านการที่จะ เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นได้ต้องมีพักบ้านก็โดยเอาบ้านของท่านนั่นแหละครับนะก็คือนี่ไง นี่ไงเนี่ยท่านท่านท่านไม่ลงมาเล่นไม่มาใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญละเออท่านขึ้นไปใช้ลัทธิบ้านบ้านมหาอำนาจเนี่ย ใช้ลัทธิบ้านละ บ้านเป็นมหาอำนาจเลยนะก็บ้านก็ใช้อะไรเขาใช้นี่เขาใช้เขาใช้ระบอบธรรมาธิปไตยท่านก็ไปทำตามระบอบธรรมาธิปไตยตามเนี้ยสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่เนี่ยอ่ะเอาแล้วนะ ก็มาดูว่าบ้านทำยังไงลัทธิบ้านนะครับ The Super Power Feminism Thai Party อันที่หนึ่งประชุมลูกบ้านด่วนทุกบ้านต้องประชุมลูกบ้านเพื่อออกมติของบ้านเลยว่าเฮ้ยเราทำต้องทำการเมืองโลกแล้วเราต้องทิ้งสีทิ้งข้างทิ้งฝ่ายเคยเป็นเหลืองก็ทิ้งเคยเป็นแดงก็ทิ้งเคยเป็นฟ้าเป็นส้มเป็นอะไรทิ้งหมดเคยเป็นสลิ่มก็ทิ้งเคยเป็นสามนิ้วสามกีบทิ้งหมดเป็นด้อมส้มด้อมอะไรทิ้งหมด นะเจเนเรชันก็ทิ้งไม่มีไม่มีการแบ่งแยกแตกแยกนะเป็นอย่างเดียวเป็นโสดาบันธิปไตยให้ได้แค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็มาลงทุนดีครับบ้านทุกคนก็ต้องลงทุนยกระดับบ้านให้เป็นสภาบ้านก็โดยการส่งมาสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทท่านจะได้ใบได้ธงสี่พิหลัก กับธงสี่ฐานอำนาจเนี่ยได้ธงสี่พิหลักเนี่ย ได้ธงสี่พิหลักไทย กับระบบสี่ฐานอำนาจเนี่ยระบบอ่า ติดที่บ้านอ่าสภาบ้านก็เกิดบ้านก็กลายเป็นสภาบ้าน ยกระดับบ้านเป็นสภาบ้านเอออย่างเงี้ย ติดแล้วเป็นการทำการเมืองโลกไงโลกทั้งโลกทั้งใบจะรู้เอ้ยบ้านคนไทย เขาเขาเป็นอย่างงี้เขาเป็น familism แล้วนะ เอออยู่ไหนอะ familism หาไม่เจอเหมือนกัน <laughs> เขียนเองหาไม่เจอไม่เป็นไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจยังอ่าเรามีมาตรฐานของเรานะ นี่คืออันแรกทุกบ้านต้องประชุมกันก่อนออกมติบ้านแล้วก็สั่งสี่ร้อยไอ้เงินสี่ร้อยผมบอกให้แต่ละคนคนละร้อยพ่อพ่อแม่ลูกสาวลูกชายคนละร้อยนะแล้วเงินหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นการลงทุนสิบปีนะสิบปีท่านท่านไปหาเนี่ยท่านออกคนละร้อยอ่ะสิบปีก็เท่าคนละ คนละสิบปีละสิบบาทถูกไหมเออสิบปีก็สิบบาทแค่นี้ลงทุนสิบบาทเพื่อจะ ยกระดับบ้านเป็นสภาบ้านโอ้โหคุณไม่ให้ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ <laughs> ทีนี้ก็ปฏิญาณตนอันนี้หกร้อยจ่ายหกร้อยอ่า ปฏิญาณตน แต่ละคนจ่ายหกร้อยนะอันนี้ปฏิญาณตนแล้วจะได้คืนหกพันเออได้คืนสิบเท่าเออได้คืนยังไงไปดูรายละเอียดแต่ถ้าไม่มีเงินหกร้อยก็บอกไม่มีเงิน เดี๋ยวท่านก็จะได้เงินคืนมาแบบ แบบไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรก็ได้เงินอยู่ๆก็ได้เงินมานะสามหมื่นหกนะอยู่ๆก็ได้เงินเนี่ยสามหมื่นหกมานะแต่สามหมื่นหกมันจะถูกแบ่ง ไอ้หกร้อยถ้าท่านจะได้หกพันอ่าถ้าท่านไม่มีเงินคนอื่นออกให้ก่อนเขาก็จะได้ไปมาหกพันพอได้หกพันก็แบ่งคนละสามพันท่านก็ได้สามพันไอ้คนออกให้ก่อนก็ได้สามพันส่วนไอ้สามหมื่นนั้นท่านได้สองหมื่นดีหนึ่งหมื่นจะอยู่ที่ตำบลของท่านอ่ารวมแล้วท่านก็ได้สองหมื่นสามพัน ไม่มีเงินนะไม่มีเงินเลยนะแค่ติ๊กเอาเจตจำนงมาลงทุนเอาเจตจำนงมาลงทุนนะ แค่นั้นได้สองหมื่นสองหมื่นสามพันเออเข้าใจนะ อันที่สองต้องบ้านต้องทำบ้านบ้านพักบ้านต้องทำอันที่สองปฏิญาณตนทุกคนต้องไปปฏิญาณตนที่วัดเอาใบแสดงเจตจำนงไปด้วย แล้วก็ ส่งพอปฏิญาณตนแล้วก็ส่งมอบให้กับองค์การตำบลมนาคว่าตำบลมนาคก็เชิญพระมานับพระจะนับ ใบถูกต้องออกเป็นใบรับรองของตำบลหนึ่งแล้วก็ส่งมาที่ขบวนกู้ชาติประจักษ์สองพอรวบรวมได้สี่สิบล้านใบก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนี่ไงพอประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่ เมื่อรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่รัฐบาลใหม่ก็ไปด้วยโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปด่าไปไปไล่ไปว่า อันที่สามจะต้องมีขบวนกู้ชาติประจักษ์สองอันเกิดมาจากคณะกรรมการพรรคเนี่ย พรรค นะ The Super Power Feminism Thai Party พรรคการเมืองอ่ะ มันต้องมีคณะกรรมการพรรคที่นี่คณะกรรมการพรรคก็คือนี้ ก็คือขบวนกู้ชาติประจักษ์สองนั่นเองก็คือรัฐบาลเฉพาะกาลสามดุลเนี่ยรัฐบาลสามดุลนี่แหละ เออ เดิมทีท่านเป็นคณะกรรมการพรรค เสร็จแล้วพอเคลื่อนไหวก็มาเป็นขบวนกู้ชาติประจักษ์สองเพื่อรวบรวมใบแสดงเจตจำนงให้ได้สี่สิบล้านใบเออเนี่ยใบแสดงเจตจำนงให้ทะลุสี่สิบล้านใบนะเป็นใบที่ประชาชนปฏิญาณตนที่วัดเลยไง ทุกคนปฏิญาณตนที่วัด อ่าผู้ที่วัดนะศักดิ์สิทธิ์ อ่าไม่โกหกไม่หลอกลวงผู้ที่วัดพูดเสร็จแล้วก็ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงมาส่งมาขบวนกู้ชาติประจักษ์สองรวบรวมได้สี่สิบล้านใบเมื่อได้สี่สิบล้านใบไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่รัฐบาลใหม่ก็ไปก็แค่นั้นเองอ่ะนะ นะทีนี้พอรวบรวมได้ปุ๊บก็จะลงเรือหนึ่งร้อยลำตามตามพระเจ้าตากตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งลำไปแวะพัทยาประกาศทำการเมืองโลกครั้งที่หนึ่งที่พัทยาประกาศว่าเรามี ลิขิตของชาตินะเนี่ยประกาศให้โลกรู้เลยประเทศไทยมีลิขิต ลิขิตเนี่ยประเทศไทยมีลิขิตแห่งชาติตามพระราชสงฆ์ลิขิตมาตั้งแต่ปลายยุคศรีอยุธยาจนถึงรสิบบัดนี้ถึงแล้วเราก็ต้องกู้ชาตินะเพราะเราอยู่ในเส้นทางที่ผิดใช้รัฐธรรมนูญของเผด็จการคณะราษฎรมาตั้งเก้าสิบปี เออต้องจบจบยุคตอนนั้นต้องใช้การกู้ด้วยการรวบรวมใบแสดงเจตจำนงไม่ต้องมีใครเสียชีวิตนะเราทำให้โลกดูว่าเราเรากู้บ้านเมืองกู้เมืองเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ ปกติเสียชีวิตกันโอ้โหเป็นอย่างอย่างอย่างรัสเซียสามสิบล้านจีนก็สามสิบล้านประเทศอื่นก็เป็นล้านแล้วแต่ประเทศใหญ่ ที่นี่ไม่ต้องมีใครเสียชีวิตเลยนะเพียงแต่ประกาศติดธง คือทุกอย่างมันสง่างามสวยงามมากไม่มีใครเสียชีวิตเลยเนี่ยเราประกาศต่อเวทีโลก นะโลกกันรับรู้อ๋อประเทศไทยมีมาตรฐานใหม่ด้วยเพราะมีลิขิตใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้เองเป็นอย่างนี้กำลังทำกำลังมีเรือร้อยลำมา กำลังขนเสียง สี่สิบล้านเสียง เข้ารัฐสภาไปสภาประกาศก่อนไปประกาศก็ประกาศที่หน้ารอเจ็ดก่อนให้พรเจ็ดรับทราบว่าประชาชนได้ทำตามที่รอเจ็ดบอกแล้วในใบพระราชเลขาบัดนี้ประชาชนจะใช้อำนาจที่รอเจ็ดให้มาละจึงรวบรวมได้สี่สิบล้านใบเนี่ยไปประกาศใช้ ธรรมาธิปไตยเนี่ยประกาศใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเองเนี่ย นะเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นการปกครองที่มนุษย์ปกครองที่ทีเป็นต้นแบบแก่โลกเราจึงเป็นการปกครองต้นแบบโลกเป็นการทำการเมืองโลกให้โลกได้ดูว่า นี่มีการปกครองใหม่โดยประเทศไทยออกแบบเองเป็นของประเทศไทยเองโอ้ยอดเยี่ยมยังไงก็มาดูแล้วกันก็เข้าดูในเนี้ย ว่าสี่พิหลักคืออะไรมันทีนี้มันจะบอก นะตรงนี้พอบอกปุ๊บทุกคนโลกจะโอ้โห ทึ่งอึ้งกันว่างั้นเถอะมันเป็นของใหม่ของโลกอันเนี้ยแล้วใช้ในยุค เอ ไอ ด้วยอ่ะ เอาละก็หมดครบถ้วนหมดแล้วนะแผ่นนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับตกลงท่านได้รู้แล้วนะว่าเออระบอบธรรมาธิปไตยที่พระเจ้าให้มาเนี่ยอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เองต้องมีผู้บรรลุ ต้องมีหลักการแล้วมีผู้ปฏิบัติแต่ตอนนี้มีสองอันอยู่คือผู้บรรลุ กับผู้ให้หลักการเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้ให้หลักการมาแล้ว แต่ยังขาดผู้ปฏิบัติก็คือประชาชนยังไม่ได้เป็นโสดาบันธิปไตยก็ต้องดูคลิปของผมดูเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยอ่าพอเป็นโสดาบันธิปไตยปุ๊บท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมาสี่สิบล้านใบนะฮะเนี่ยส่งมาสี่สิบล้านใบพอส่งมาสี่สิบล้านใบส่งไปที่ไหนส่งไปที่คณะกรรมการพรรคก็คือขบวนกู้ชาติสอง ก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับ นะฮะ ทุกอย่างเปลี่ยนโลกเปลี่ยนนะการทางการเมืองโลกก็ เข้าเป้านั่นเองเป็นไปตามนี้นะฮะตามลิขิตนั่นเองเอาละผมเข้าใจกันแจ่มแจ้งแล้ว สงสัยอะไรไปว่ากันอีกทีในรายการต่างๆนะครับผังนี้ก็คงจะทำทำให้ท่านเข้าอกเข้าใจ อะไรได้ง่ายได้เร็วขึ้นนะ เอาละคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ